ผ่านไปนาน ฉันถึงค่อยๆลุกขึ้น มองตัวเองในกระจก ฉันอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจนี่คือร่างกายของฉันจริงๆหรือ กล้ามเนื้อของฉันเทียบได้กับอาโนเลยทีเดียว และหัวของฉันก็ไม่ได้แหลมขึ้น สมกับเป็นเทคโนโลยีแห่งโลก หลังหายนะจริงๆ ผลลัพธ์มันทรงพลังมาก และลีลูบอกว่านี่เป็นระดับต่ำที่สุด ถ้าเป็นระดับที่สูงกว่านี้ ฉันคงกลายเป็นไซตามะจากวันพันช์แมนแน่ๆ และในตอนนั้นเองประตูห้องเช่าก็ถูกเคาะ ฉันรีบเดินไปเปิดประตู คนที่เคาะประตูคือซูยาเพื่อนร่วมห้องของฉัน นักแสดงเล็กๆที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง ทันใดนั้นซูยาเงยหน้ามองร่างกายของฉัน ทันทีที่เห็นเธอก็หน้าแดงขึ้นมา ซูยาเธอเป็นอะไรไป ฉันไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยว่าเธอมีอะไรแบบนี้ หรือว่าเธอรู้ว่าฉันไม่ผ่านการคัดเลือกในวันนี้ แล้วตั้งใจมาปลอบฉันใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันแค่ลืมใส่เสื้อผ้าเท่านั้นเอง ฉันอายจนต้องรีบวิ่งกลับเข้าห้องของตัวเอง พอกลับไปก็เห็นทองแท่งที่วางอยู่บนพื้น ฉันไม่ได้คิดถึงภาพที่น่าเขินอายนั้นอีก รีบจัดการแลกเปลี่ยนทองคำเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด พอออกจากบ้านก็รู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายหลังจากใช้ยาเสริมพลังมีอะไรแปลกไป ไม่เพียงแต่จะมองเห็นตัวหนังสือที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรได้ชัดเจน แม้แต่บทสนทนาที่หัวมุมถนนถัดไปก็ยังได้ยินชัดเจน ดูเหมือนว่ายาเสริมพลังจะช่วยเพิ่มความสามารถของร่างกายได้อย่างชัดเจน ความแข็งแกร่งของร่างกายนี้แทบจะเทียบได้กับผู้ชมที่ดูดีเลยทีเดียว ไม่นานฉันก็มาถึงร้านทอง เอาทองคำในมือไปแลกเป็นเงินได้แปดแสน เมื่อเงินเข้าบัญชีของฉันจริงๆ ฉันก็อดตื่นเต้นไม่ได้ พอกลับถึงบ้าน ก็เห็นรูมเมทอีกคนกำลังกินขนมปังอยู่ รีบร้อนจะออกไปข้างนอก เฮ้แดนแดน เธอรีบร้อนไปไหนนะเฮ้ยอย่าพูดถึงเลย แดนแดนเพิ่งกลับถึงบ้าน เจ้านายก็เรียกให้เธอกลับไปทำงานล่วงเวลาอีก เฮ้ยนี่มันบังเอิญจริงๆ วันนี้ฉันพอมีโชคเล็กๆ กำลังจะชวนพวกเธอสองคนไปกินข้าวอยู่พอดี โทษสุยะ เธอต้องกินเผื่อฉันด้วยนะ ไม่ต้องห่วง แต่เธออย่าใช้โอกาสตอนที่ฉันไม่อยู่ไปทำอะไรลีลูนะ ล้อเล่นหน้าฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ คุณเฉินตอนเย็นเราจะไปกินข้าวที่ไหนกันครับ ฉันเลยบอกว่าไปกินข้าวที่โรงแรมห้าดาวกันเถอะ พอกลับมาที่ห้องนอนฉันรีบเก็บทองคำในห้องให้เรียบร้อย ไม่นานฉันก็ไปแลกเปลี่ยนที่ร้านทองหลายร้าน ตอนนี้ยอดเงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นถึงสี่ล้านแล้ว แค่ขนมมูลค่าเพียงหนึ่งร้อยบาท ก็สามารถแลกทองคำมูลค่าสี่ล้าน